รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกภาพที่โดนเธอทำร้าย ทุกแผลที่ใจทนเก็บไว้มันนาน เจ็บแค่ไหน น้ำตาที่มีข้างใน นั้น เธอไม่มีวันหรอกจะเข้าใจ ฉันเลี้ยงหัวใจด้วยความช้ำ ค่อยๆงอกงามจนเป็นเหมือนเปลวไฟ รอวันนั้น ว่ากรรมจะตามเธอทันเมื่อใด เพื่อจะล้างความแค้นในใจนี้ แล้วเวลาก็เดินมาถึง วันที่เธอถูกทำร้าย วันที่เธอเจ็บเจียนตายไม่มีชิ้นดี สาแก่ใจฉันเหลือเกินที่ได้เห็นเธอต้องเผชิญชีวิตวอดวายในวันนี้ เจ็บใช่ไหม เมื่อถูกคนทำร้ายย่ำยี อยากให้เธอจดและจำนี่คือเวรกรรมที่มี ของคนที่แสนเลว
ถ้าเกิดหนูเอื้อมได้แต่งงานกับเขา ฉันก็คงจะได้ต่อยอดทางธุรกิจจากเส้นสายฝั่งโน้นด้วย
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะน้องเอื้อม
ไอ้อ้นเนี่ยมันใช้นายก้าวไปขุดดินปลูกต้นไม้ให้กับทาสมันเห็นหัวพวกเรากันที่ไหนล่ะครับคุณแม่
ไอ้ก้าว
คุณอ้น
กิ่งจะตัดเสื้อให้มึงเหรอ
ครับคุณอ้น
นี่
นี่อ้นอย่า
แกไม่มีสิทธิ์ใส่ อ้นที่อยากสั่งสอนมันมันเถียงข้าไม่ตกฟากก่อน
คุณท่านใช้ผมไปเชียงใหม่เลยครับ เตรียมตัวไว้ให้พร้อม อีกสองสามวันจะได้ไปส่ง
เพราะกิ่งหรือเปล่าอ้นถึงได้เป็นแบบนี้
ค่ะ อ้นชอบกิ่ง
เธอชอบตาอ้นไหม
คุณอ้นอยู่เฉยๆสิ
ในเมื่อตาอุ่นเจ็บจริง ฉันก็จะลงโทษกิ่งจันทร์ เอาไปขังไว้ในตึก
ไม่ได้นะคะแม่ภัย กิ่งเขาเสียหายทำไมต้องถูกทำโทษด้วยคะ
แม่พยายามให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะตาอ้น แต่ในเมื่อสืบไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก ก็ต้องลงโทษตามนี้
ไม่ได้นะคะนภัย แค่ขังไว้ในตึกลงโทษเบาไปหรือเปล่าคะ
นั่นสิ ลงโทษพอเป็นพิธีหรือเปล่าคะ ถ้าแม่สวัยไม่พอใจก็แจ้งความก็ได้นะ ให้ตำรวจจัดการ จะได้สอบปากคำตาอุ่นให้ละเอียดด้วย
ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครคัดค้านแล้วนะคะคุณแม่
ถ้าอย่างนั้นฉันขอใช้อำนาจ ในการเป็นภริยาคุณอิสเรศ ลงโทษตามนี้ ตกลงไม่กิ่ง
ขอบคุณนะคะคุณภัย
เฮ้ย ไอ้กิ่งเอ้ย ทำไมเองถึงซวยอย่างนี้วะ
ช่างมันเถอะจ้ะพี่ตุ้ม อยู่ที่นี่อาจจะดีก็ได้ ฉันจะได้ไม่ต้องเจออะไรแบบนั้นอีก
นี่กิ่ง กิ่งอย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ มันไม่มีทางอื่นเลยจ๊ะ กิ่งไม่ควรจะโดนลงโทษแบบนี้
อย่าเลยจ้ะเกล้า คุณภัยเธอตัดสินแล้ว ถ้าไปท้วงเธอ ก็เหมือนไม่เชื่อฟังคำสั่งของเธอนะ
แล้วทำไมกิ่งต้องยอมด้วยล่ะจ๊ะ ไหนกิ่งเคยบอกว่า คุณภัยจะให้ความยุติธรรมกับกิ่งได้ไง
โอ้ยไอ้ก้าว เองนี่ไม่อยากจะโดนเฉดหัวออกจากบ้านนี่หรือยังไงวะ โอ้ยเป็นแค่บ่าวอ่ะจะไปเรียกร้องอะไรนักหนาล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้กิ่งมาอยู่ที่เนี่ย แค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ
แต่ฉันไม่ยอมหรอกพี่ตุ้ม ถึงยังไงเนี่ย ฉันก็จะพากิ่งออกจากที่นี่ให้ได้
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะจ๊ะเกล้า อย่างที่พี่ตุ้มบอกนั่นแหละจ้ะ มันก็แค่ชั่วคราว
กิ่ง พี่ตุ้มพี่ตุ้มพี่ตุ้ม มันไม่มีทางอื่นจริงๆเหรอจ๊ะ
ฉันก็จนปัญญาแล้วว่ะ เจ้าประคุณ คุณพระ จงคุ้มครองไอ้กิ่งด้วยเถิด ให้อย่าเป็นบ้าตามคุณรตีไปเลย
ไปคะ
ไปครับ
คุณไปคะ คุณไป คุณไปคะ
คุณไปครับ
ไปค่ะคุณไป คุณไป คุณไปคะ คุณไปคะ คุณไปคะคุณไป
สมชายล่ามโซ่ไว้แล้วจัดเวรเอาข้าวปลาน้ำท่ามาให้จนกว่าจะสงบ อีกอยมาช่วยตรงนี้
คุณไปคะคุณไป คุณไปอยู่นิ่งๆสิคะคุณไป คุณไป ไปฉันไม่ได้บ้า ปล่อยฉันออกไป ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
แม่ภัยต้องปล่อยกิ่งนะคะ
โถแต่อ้นของแม่ใจเย็นสิลูก
ใครจะเย็นไหวคะแม่ภัยที่นั่นไม่ใช่ที่กิ่งควรจะอยู่เลย ถ้าแม่ราตรีเกิดข้างขึ้นมาแล้วบีบคอกิ่งจะทำยังไงคะ
แต่แม่จะไม่ลงโทษนี่มันก็ไม่ได้นะอ้นก็เห็นอยู่แล้วว่าแม่สวัยอยากจะลงโทษกิ่งหนักกว่านี้ซะด้วยซ้ำ
แต่คนที่ควรถูกลงโทษคือไอ้อุ่นต่างหากแม่ภัยรู้นิสัยมันดีและกิ่งไม่มีทางอ่อยคนอย่างไอ้อุ่นแน่นอน
แม่รู้จ้าว่าอ้นชอบกิ่งแต่ถ้าแม่ไม่ทำแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนลำเอียง ยังไงตาอุ่นก็เป็นลูกของคุณพี่เดี๋ยวเรื่องมันจะไปกันใหญ่นะ
ไม่ว่ายังไงอ้นก็ไม่เห็นด้วยที่กิ่งไปอยู่ที่นั่น ถ้ากิ่งเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอ้นจะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นโดยเฉพาะไอ้อุ่น
แก คุณลตี คุณลตีแกจะมาฆ่าฉันใช่ไหม แกจะมาฆ่าฉันใช่ไหม แกจะมาฆ่าฉันใช่ไหม ตายตายตาย แกจะมาฆ่าฉัน แกจะมาฆ่าฉัน ลูก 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 ลูกจ๋า โอ้ย นั่งอยู่นี่เองเหรอลูก โอ้ย ให้แม่อุ้มไหม ให้แม่อุ้มไหม ฮะ โอ้ ยิ้มใหญ่เลย
เกล้า
กิ่ง กิ่งเป็นไงบ้าง กิ่งเจ็บตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ
ฉันไม่เป็นอะไรจากเกล้า
ฉันว่า เรารีบหนีไปจากที่นี่เลยนะจ๊ะ หนีไปตอนเนี้ย ไม่มีใครเห็นพวกเราหรอกจ๊ะไปเร็ว
ไม่ได้เกล้า เกล้าจะให้ฉันเป็นคนเนรคุณเหรอจ๊ะ คุณไพเธอเมตตาฉันไว้มาก ถ้าฉันหนีไป คุณไพเธอจะต้องเดือดร้อนนะ
แต่ ฉันไม่อยากให้กิ่งเป็นอย่างที่พี่ตุ้มเขาว่านี่จ๊ะ
พี่ตุ้มว่าอะไรเหรอจ๊ะ
กิ่งอาจจะเป็น คือคือคือ
แต่ฉันคงจะให้เธอทำงานที่นี่ต่อไปไม่ได้ นายก้าวเป็นคนของฉัน คุณไพจะมาไล่ออกแบบนี้ไม่ได้ คุณไพไม่มีสิทธิ์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง แปด กันด้วยนะครับ ดูช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด